นี้ก็รู้สึกว่า ถามว่าประทับใจไหมก็ประทับใจนะเออเพราะเราผ่านไปได้แล้วสิบห้าวัน
ครับผมครับ ครับ
อีกสองวันก็จะได้กลับแล้ว
อาโอเคครับผมครับครับครับ
<laughs> ก็ดีใจตรงนี้แล้วก็ บรรยากาศตรงนี้ก็ถือว่าร่มรื่นสัปปายะ
อืม
วันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต สุดท้ายสัญญาณระฆังดังก็ขออรุณสวัสดิ์ ยามเช้า วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ก็เป็นสัญญาณเตือนระฆังให้เราได้เตรียมตัวก่อนจะเข้าห้องอบรมล่วงหน้า สิบห้า นาที จะได้ ทรงสบงห่มจีวร เพื่อเข้ารับการอบรมเช้านี้เป็นการทำปัญหาวิชาแปล มคธเป็นไทย ก็เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็ จะเสร็จสิ้นโครงการ ยี่สิบสาม ก็จะเป็นพิธีปัจฉิม โครงการปิดโครงการอบรมบาลีก่อนสอบของคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ ปีที่ สี่สิบเจ็ด ก็เป็นสัญญาณเตือนให้เราได้รับรู้รับทราบนะครับ เช้านี้ตั้งแต่เช้าสัญญาณระฆังก็ดังขึ้นมาทำวัดสวดมนต์ แล้วก็ระฆังดังอีกทีก็เป็นการฉันเช้า แล้วก็สัญญาณระฆังเมื่อกี้ดังอีกทีก็เป็นการ เตือนให้พวกเราได้รู้ว่าเดี๋ยวจะมีการเข้ารับการอบรม ก็อรุณสวัสดิ์อีกครั้งนะครับ เช้านี้ที่บนตึก เรือนนอนก็ดีที่อยู่ในเต็นท์ในภาคสนามก็ดี สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ก็ยังเป็นการตรวจสามสามรูปใช่ไหมครับอาจารย์ สำหรับแปดรูปนี้ อาจารย์ไม่ตอบแล้ว อาจารย์บอกจะกินใครดี นิมนต์อาจารย์ครับ
ใช้เวลาช่วงภาคบ่ายเต็มที่ ในการ แบบทดสอบ ทุกคนมีโอกาสหมดเลยครับ นะที่ผ่านมาทุกคนมีโอกาสหมดแต่ว่าเรา คัดเลือกเฉพาะบุคคลที่ คิดว่าดีที่สุดนะครับดีที่สุด นะครับก็ใช่ว่าทั้งแปดรูปนี้จะผ่านหมด ก็จะต้อง ให้โอกาสคนที่ดีที่สุดก่อน ส่วนคนอื่นๆก็มีโอกาสเหมือนกันครับทุกๆท่านนะครับนะก็มีโอกาสเหมือนกัน เพียงแต่ว่า โอกาสเราก็จะต้องคัดเลือก นะครับ บุคคลที่ ดีที่สุดในแต่ละช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ อ้าว ต่อไปครับ ความจริงคำสัตย์นี้นั่นแหละ คนเก่าแก่ ทั้งหลายประพฤติกันมาแล้ว ด้วยว่า คนเก่าแก่เหล่านั้น กล่าว ไม่กล่าวคำอะไรครับอลิกัน ไม่กล่าวคำหล่อแหล ด้วยเหตุนั้นนั่นแหละระวังทีสาเถระ จึงกล่าวว่าสัจเจ เตปฏิติตา ดังนี้
ขออนุญาตนะครับพระอาจารย์ครับ ข้อสอบเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างครับพระอาจารย์ครับผม
ก็ พอทำได้
อ่า
แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกประมาณแปดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม รู้สึกกังวลอะไรไหมครับ
ก็กังวลอยู่เพราะ งานนี้แบบฝนตกนะมันมีฝนตกมาช่วง
ครับ
ไอ้ต้นๆประมาณ
ต้นๆของการเข้าค่ายอันนี้เลยใช่ไหม
เอ่อประมาณวันที่สี่ที่ห้าเลยหกเจ็ดเนี่ยแม้แต่เมื่อคืนก่อนนี่ก็ตกทั้งคืนเลยก็ก็รู้สึกว่าหนักใจกับ
ครับ
การที่อยู่อาศัยมันมันเปียกฝนนะ
อ๋อ
อืมแล้วก็ ไม่ได้เตรียมตัวมาจุดนี้ด้วย
อืมครับ
เพราะเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเป็นปีแรก
ปีแรกนะครับอาจารย์
ที่อยู่กับภาคพื้นดิน ส่วนมากจะอยู่ตึกวัดไร่ขิงอาคารไร่ขิงอ่ะเป็นชั้นสี่
อ๋อ อาคาร อาครับครับครับ ครับ
แล้วก็ปีนี้เป็นเขาเรียกว่าภาคสนามเปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อ <chuckles>
ก็ก็ดีไปอย่างหนึ่ง
ครับผม
สนุกสนานไปอย่างหนึ่งคือคือคลื่นน่ะ
โอเคครับ ครับผมครับ
เปลี่ยนบรรยากาศมาตรงนี้ก็รู้สึกว่า
ครับครับ
ถามว่าประทับใจไหมก็ประทับใจนะเออเพราะเราผ่านไปได้แล้วสิบห้าวัน
ครับผมครับ ครับ
อีกสองวันก็จะได้กลับแล้ว
อ๋อโอเคครับผมครับครับครับ
<laughs> ก็ดีใจตรงนี้แล้วก็ บรรยากาศตรงนี้ก็ถือว่าร่มรื่นสัปปายะ
อืม
เย็น
ครับ
เป็นแบบพื้นที่เย็นเพราะต้นไม้มันร่มรื่น
ครับผมครับ
แบบก็หาสถานที่แบบนี้ได้ยาก
อาธรรมชาติใช่ไหมครับอาจารย์
เอ่อธรรมชาติได้ยาก
ครับผม
ก็รู้สึกว่าประทับใจ
ครับผม ครับขอบพระคุณมากครับผม
ครับครับก็ดีใจที่ได้มาตรงนี้นะ
ครับผมครับ
ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจได้มาสัมผัสกับตรงนี้
อาครับผม
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
ดูแลนักเรียนบาลีตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับผม
ก็เหตุการณ์ปกตินักเรียนก็สนใจดีนะครับ
ครับผม
พอดีบางคืนก็เจอฝน
อา
นักเรียนต้องโยกย้ายขึ้นมาอยู่บนเรือนนอนบ้าง
ครับ
พอหมดฝนก็ลงมาอยู่ที่เดิมของท่าน
อาครับ
ก็เหตุการณ์ปกติดีครับไม่มีอะไรไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารหรือด้านที่พักอาศัย
ครับผม ครับ
ก็ได้รับการดูแลจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดนะครับ
ครับ
พระพิพัฒน์ศึกษากรได้เป็นอย่างดีท่านมีความดูแลห่วงใย
ครับผม
ต่อนักเรียน
อืม
ผู้เข้ารับการอบรมและก็คณาจารย์ทุกท่านเป็นอย่างดีครับยังขอขอบคุณพระเดชพระคุณท่านไว้ ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม